เข้าใจให้กับผู้ที่ประกอบอาชีพจึงเป็นเรื่องสำคัญ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นอกแนะนำอาชีพนะครับ ซึ่ง ทราบจากทางท่านจัดหางานจังหวัดนครนายก ว่าได้จัดให้มีการ โครงการนี้นะครับ ที่เข้ารับ การอบรมสัมมนาโครงการการสัมมนา 50 ท่านนะ ก็คงจะเกิน นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม เดี๋ยวก็คงจะมาผู้ที่ จะได้รับความรู้ความเข้าใจ ผู้ที่ อยู่ในสถานศึกษา ที่จะออก การที่ท่าน นำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดเพิ่มเติมนอกเหนือจากประสบการณ์ อันยิ่งใหญ่ เพราะว่าคนเรานั้น ถ้ามีอาชีพตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการอบรมสัมมนา โครงการสร้างเครือข่ายแนะแนวอาชีพ ปีงบประมาณ 2557 ณ บัดนี้
ค่ะ